เราควรแสดงความรักด้วยการกระทำแมทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบเอ็ดบอกว่าถ้าใครจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไปหนึ่งกิโลเมตรก็ให้เลยไปเขาถึงสองกิโลเมตรพี่น้องในหนังสือพระคัมภีร์ใหม่นั้นทหารโรมันบังคับคนให้ถือของไปให้เขาหนึ่งกิโลแต่พระเยซูบอกว่าอย่าไปแค่หนึ่งกิโลไปถึงมากกว่าหนึ่งกิโลถึงสองกิโลพระเยซูกำลังสอนเราว่าให้เราแสดงความรักแก่คนอื่นมากกว่าที่คนอื่นคาดหวังแสดงความรักโดยการรับใช้คนอื่นมีเวลาหลายครั้งในชีวิตของเราที่พระเจ้าเรียกเราให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดูยากบางสิ่งบางอย่างที่ดูมันไม่สมเหตุสมผลแต่พี่น้องถ้าเรายินดีที่จะให้บางสิ่งบางอย่างแก่คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นนั้นพระเจ้าจะอวยพรเราบางทีเราจะต้องก้าวออกไปด้วยความเชื่อเพราะเราไม่มีประสบการณ์เราจะต้องไปช่วยคนอื่นหรือให้อภัยคนอื่นที่ไม่สมควรได้รับการให้อภัยจากเราแต่ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและความรักดีไหมครับและพระเจ้าจะอวยพรเรา พระเจ้ามีพระพรที่ยิ่งใหญ่เตรียมไว้ให้แก่เราพระเจ้ากำลังบอกเราว่าการทำมากกว่าที่คนขอนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราทำดีกับคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนกับไม่ใช่สมเหตุสมผลที่เราจะไปมากกว่าที่เขาขอเรามันรู้สึกไม่ยุติธรรมแต่เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าและเราเป็นพระพรแก่คนอื่นพระพรมันจะตามมาสู่ชีวิตของเราถ้าเรายอมเป็นพระพรกับคนอื่นมากกว่าที่เขาขอเราพระพรแห่งการเชื่อฟังนั้นก็จะไหลลงมามากกว่าที่เราควรจะได้รับพี่น้องครับเมื่อเราทำสิ่งที่ยากลำบากที่พระเจ้าเรียกให้เราทำและสิ่งที่ดูเหมือนกับทำให้ชีวิตเรามันต้องทนทุกข์ทรมานแต่ผมอยากจะหนุนใจบอกว่าพระเจ้าเตรียมสิ่งดีให้แก่เรากำลังมาหาเราพระองค์กำลังเตรียมการเลื่อนขั้นเตรียมคนที่ดีมาสู่ชีวิตของเราเตรียมพระพรมาสู่ชีวิตของเราเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราหว่านออกไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ดีที่พระองค์ทรงเปิดให้กับเราที่จะไปรับใช้คนอื่นแสดงความรักต่อคนอื่นด้วยการกระทำของเราไปช่วยคนอื่นอย่างดีที่สุดอย่างมากกว่าที่เขาขอซะอีกเขาขอเราเดินหนึ่งกิโลเราจะเดินสองกิโลเราขอบคุณพระองค์ที่เรามีโอกาสได้รับใช้ผู้อื่น และแสดงความรักต่อผู้อื่นอย่างที่พระองค์ทรงรับใช้พวกเรายอมมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่เราเราอยากเป็นเหมือนพระเยซูเรายินดีที่จะไปมากกว่าไม่ใช่แค่หนึ่งกิโลแต่มากกว่าหนึ่งกิโลเป็นสองกิโลเพื่อแก่คนอื่นข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์เตรียมพระพรให้แก่เราเมื่อเราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความรักและเป็นพระพรแก่คนอื่นในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับ